เรียบร้อยครับผมอีกหนึ่งฟองนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมทำการอัปเกรดในส่วนของเออเครื่องไดโนเป็นสีม่วงนั่นเองฮะคนดูฮะแต่ไม่ได้บอกว่าเราถึงขั้นไหนแล้วนะคนดูผมก็จำไม่ได้ว่ะก็คิดว่าเออน่าจะขั้นสองไหมครับผมฮะน่าจะลดเวลาไหมลดเวลาเครื่องนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาทำการเอ่อดูไอเทมใหม่ก่อนละกันนะครับผมเอ่อและซึ่งไอเทมใหม่ตรงนี้นะครับผมฮะเหมือนว่าตอนเริ่มเกมตอนที่เอ่ออัปเดตมันจะยังไม่เข้ามาแต่ว่าตอนนี้ก็เข้ามาแล้วสำหรับเออ level up lollipop ซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากเพราะว่ามันสามารถเพิ่มในส่วนของเอ่อเลเวลของ level cap ของสัตว์เลี้ยงได้นะครับผมประมาณนั้นเลยเออเดี๋ยวเราทำการซื้อไปลองกันละกันเนาะจะได้เห็นว่าเป็นยังไงเนาะอธิบายง่ายๆครับผมคนดูฮะตอนเนี้ยคนดูครับแมวน้ำผมเนี่ยผมยังหาไม่เจอเลยมันอยู่ตรงไหนของสวนเลยครับผมฮะเล็กนิดเดียวอ่าเราใส่และครูแล้วกันคนดูฮะพอเราใส่ปุ๊บนะครับผมฮะและครูก็จะเพิ่มในส่วนของเลเวลขึ้นมาครับผมไม่ได้ติดเป็นอายุเนาะจาก สี่สิบสองเป็น สี่สิบสามนั่นเองครับผมประมาณนั้นเลยอ่าโอเคเรียบร้อย ตอนนี้เราทำการปลูกในส่วนของต้นนี้ไว้เพราะว่าจะเอามาใส่ในส่วนของเอ่ออัปเดตเครื่องนะครับผมคนดูฮะอ่ะซึ่งผมไปทำการซื้อสัตว์เลี้ยงมานะครับผมคนดูฮะจากไอ้ย่านะย่าหาให้นะคนดูฮะก็คิดว่ามันต้องใช้เวลร้อยซื้อมาตั้งสามตัวตัวตั้งร้อยแปดสิบนะครับผม <laughs> กลายเป็นสีเขียวแล้วอ่านี่ของจริงแล้วลดเวลาคนดูจะเวลสองไหม reduce time นะครับผมคิดว่านะโอเคเหลือสี่สิบเจ็ดนาทีจากชั่วโมงหนึ่งนะครับผมฮะเหลือสี่นาทีก็ลดลดอยู่แหละครับผมลดอยู่แหละครับผมฮะใช่ไหมอ่ามาครับตอนนี้เรามีนกเวลร้อยอยู่นะครับผมอ่าตัวนี้จะเอามาใส่เครื่องเช่นกันโคตรเสียดายเวลร้อยเลยคนดูโคตรเสียดายจัดๆนะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งที่เรามีก็คือเป็นคาบิบาร่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนาะเอ่อคาบิบาร่าคือตัวนี้นะครับเป็นเวลร้อยเหมือนกันเนาะก็ซื้อมาเตรียมจะทำอัปเดตนี้แต่ปรากฏว่าใช้เวลห้าสิบก็มันก็ดีแหละคนดูเพราะเวลร้อยมันทำยากมากๆนะครับผมมาครับผมได้เวลาทดลองแล้วจริงๆอยากได้ฐานะที่มันแบบ rare มากๆนะครับผมฮะแต่ดวงคงไม่น่าดีและคงจะไม่อยากได้ tiny เช่นกันเพราะว่า tiny เราได้มาแล้วนะครับผมตัวมันเล็กแบบเล็กมากๆฮะ แทบไม่เห็นนะครับผมในสวนเราก็หวังว่าจะไม่ tiny นะโอเคเรามาลองใส่กันเลยนะครับผมเสียดายมากตัวนี้เสียดายมากหากขอตรงๆคืออยากได้แถวล่างครับผมว่า Radiant Shock Rainbow และก็ Ascension นั่นเองครับผมซึ่งไม่รู้จะหรือเปล่าแต่ขอไม่เอา tiny เพราะ tiny เราได้แล้วก็คือเออแมวน้ำของเราตัวเล็กกระจิ๋วเหลียวจากคลิปที่แล้วนั่นเองครับผมฮะเสียดายมากเวลร้อยซื้อมาตั้งเออร้อยแปดสิบบาทนะครับผมต่อหนึ่งตัวเรามาดูกันครับว่าจะได้อะไรนั่นเองฮะอึ๊บ <coughs> โอเคทีนี้เราขอข้ามแล้วกันเพราะว่าเพื่อความรวดเร็วนะไม่ต้องรอหรอกครับผมคนดูฮะใช่ไหมมาครับขออนุญาตจัดแล้วกันฮึบฮึบออกมาเป็นอุทองคำ golden เป็นไงครับคุณดูโคตรแจ่มอันนี้เท่เลยคุณดูฮะเปลี่ยนรูปร่างเยอะนะครับผมเหมือนว่าเจอ เอฟ ซี ในห้องด้วยนะครับผมดีพี่โอเคครับน้องชายน้องชายดูตัวทองพี่ก่อนเป็นไงครับน้องชายของพี่แจ่มหรือเปล่า คือของพี่แจมหรือเปล่าเว้ยขอบคุณมากครับน้องชายทีนี้เรามาลองดูเลยว่าเออความสามารถโกมันเพิ่มอะไรบ้างนะครับผมคือความสามารถของเออโกรของตัวตัวนี้ปกติตัวนี้ก็คือมันจะเพิ่มขนาดของเออผลพืชเขตร้อนหรือว่า honeysuckle อะไรพวกนี้ใช่ไหมเวลาปั้นผลอะไรพวกนี้อุ้ยเวลาบินไปทองคำด้วยนะครับผมโคตรสวยเลยอ่าเหมือนเป็นการเพิ่มความสามารถของ passive ให้เยอะมากยิ่งขึ้นไม่ได้มีอะไรแอบแฝงมาแล้วนะครับผมก็เป็นการเพิ่มพลังของเออ skill ของสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับผมอ่ะวันนั้นเลยเสียตัวไม่ร้อยได้ประมาณนี้คุ้มหรือเปล่าคนดูก็คอมเมนต์ไว้ละกันนะครับผมส่วนตัวแล้วผมว่าก็ก็ได้อยู่ละมั้งคนดู แต่ผมไม่ได้ปั้นเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไปให้ยากกันสำหรับเออตัวนี้นะครับผมเอิงจัดเอ้ยอันนี้อวยนะอันนี้เหมือนอวยนะเนี่ยน้องชายตามมาเลยครับน้องชายมันไม่หมดแค่นี้เพราะว่าพี่ยังมีคาปิบาร่าเวลร้อยอีกตัวหนึ่งที่พี่ทำการซื้อมา ซื้อมาจากยากครับผมโอเคครับเรามาลองกันเลยฮะสำหรับในส่วนของคาปิบาร่านะครับผมเวลร้อยซึ่งตัวนี้ก็ช่วยให้แบบว่าเออทำให้สัตว์หิวช้าอะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูกันเลยครับผมว่าเราจะได้อะไรนั่นเองสาธุขอนะขอดีๆสาธุ น้องชายน้องชายช่วยสาธุทีน้องชายเก้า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 โอเคครับเรามาทำการข้ามเลยกันแล้วกันฮึบ ขอให้ได้ดีๆนะขอแบบดีๆขอดีๆซึ่งตัวนี้มันควรเป็นอะไรวะเขาดูฮะมันควรเป็นโกไหม หรือ rainbow โอเคได้วินดี้มาก็เป็นลมเหรอวะเขาดูฮะ ในขอดูหน่อยอ่าเหมือนมีออร่าออกมาครับผมคล้ายๆกลิ่นตัวคล้ายๆกลิ่นตัวเลยว่ะอ๋อตัวหนึ่งก็แย่นะครับน้องของพี่ก็มีแค่ตัวเดียวเนาะเดี๋ยวเราให้ตัวกากน้องชายเราไปกันละกันนะครับผมเฮ้ยเรียบร้อยเอาไปน้องตัวนี้เวลน้อย เอาไปปั้นเองแล้วค่อยไปทำเองละกันนะทีนี้เราเหลือแค่ตัวเดียวที่จะใกล้เอ่อเลเวลห้าสิบเลยก็คือแรคคูนนั่นเองครับผมฮะความสามารถของวินดี้คือทุกอ่าห้านาทีนั้นจะทำให้โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผลนั้นติดสถานะ white stuck นั่นเองครับผมก็เป็นแบบว่าเออเพิ่มความสามารถให้มันติดลมนะครับผมอุ้ยของใหม่แวะซื้อ <coughs> แวะซื้อครับผมและต่อมาก็คือเอ่อแรคคูนนะต้องใช้ลูกอมแปดเม็ดในการเออเพิ่มเลเวลนั่นเองครับผมฮะก็ขออนุญาตซื้อแป๊บคนดูแปดเม็ดนะแป๊บจริงๆเราสามารถที่จะรอก็ได้นะแต่ว่าอันละเท่าไหร่นะหมื่นล้านมาคนดูฮะสิบ billion ปะต่อหนึ่งอันนะครับผมราคาไม่แพงจัด <laughs> แพงโคตรแต่ไม่เป็นไรครับคุณดูว่าอันนี้เพื่อความไวเนาะจริงๆรอดีกว่านะครับผมอ่ะครบแล้วทั้งหมดแปดอันนั่นเองครับอุ้ยตกใจใครมาทีนี้เรายัดเข้าสู่แรคคูนของเราเลยนั่นเองฮะจะได้ครบเอ่อเวลห้าสิบนะครับผมเอาล่ะยัดเลยสำหรับแรคคูนก็ไม่ขออะไรมากครับขอเออที่มี skill ช่วยสนับสนุนเอ่อการขโมยของน้องก็พอนะครับผมเพราะไอทิศมันไม่ค่อยขโมยตัวดีๆมาหรอกนะฮะไม่ค่อยได้ขโมยผลดีๆมาหรอกส่วนใหญ่จะเป็นผลกากๆนะครับผมคนดูอ่ะเดี๋ยวทำการยัดเลยก็แล้วกันเนาะตอนนี้สี่สี่เลยนะครับผมไปครับกินได้หมดครับหกร้อย Robux แล้วอันนี้เพื่อเองคนเดียวเลยนะมาทีนี้เรามาทำการยัดกันเลยครับสำหรับแรคคูนนั่นเองครับผม โอเค หวังว่าไม่ใช่ tiny ไม่ใช่โก และก็เออหวังว่าจะไม่ใช่ในส่วนของไวดี้ด้วยกันเพราะว่าอยากได้ในส่วนของเออที่มันคล้ายๆกันเฮ้ยใครอะผลใหญ่แบบนี้ต้องขโมย ใครวะเอาละครับ ยัดเลยทิศน้องไปลุย ทีนี้เรามาทำการกดกันเลยครับผมขอดีๆขอโกก็ได้ rainbow ก็ดีนะครับผมไม่รู้ว่ามันบวกอะไรนะ แต่ว่าขอก็ได้จัดมาครับปั๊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 บมาครับโอเคได้อุ้ยได้ mega ครับผมโอเคทิศ mega mega drop rate หกเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ tiny นะครับผมฮะดูกัน ตัวใหญ่ขึ้น ตอนนี้ที่ของเรานั้นกลายเป็นตัวใหญ่นะฮะแต่ก็ มันก็เหมือนกับฟักไข่ตัวใหญ่ธรรมดาหรือเปล่าครับผมใช่ไหมอาจจะดูความสามารถจะดีก็ได้นะครับผมความสามารถจะดีตอนนี้ที่ของเรานั้นโตขึ้นแล้วครับผมฮะกลายเป็นหนุ่มแล้วนั่นเองมาครับขอดูแล้วกันโอ้โห my god โคตรไร้ประโยชน์คุณดูฮะ mega และเนื่องจากว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่คุณดูทำให้มันหิวไวขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill แรกมาก็ nerf แล้วครับผมคุณดูฮะลิง skill หนึ่งก็คือเพิ่ม EXP สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมฮะทุกวินาทีก็มันก็เพิ่มเวลไวนะครับผมแต่แต่นั่นแหละครับผมคุณดูมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนอกจากตัวใหญ่สรุปแล้วคือหกร้อย Robux มันก็ตัวแต่ตัวแถมยังหิวไวกว่าเดิมด้วยโคตรไร้ประโยชน์นะครับผมถ้าเกิดเป็นเอ่อตัวเล็กมันยังดีกว่านะครับผมถ้าหากว่าเป็น tiny ก็จะดีกว่านะครับผมคิดว่าอย่างนั้นเนาะแค่มันมันติดแค่ตัวมันเล็กนะครับผมฮะมันมันหายากนะครับผมโอเค EXP เพิ่มขึ้นมามันน้อยกว่า mega เท่าหนึ่งเลย แต่ว่ามันทำให้สัตว์เลี้ยงหิวช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ผมว่าสุดท้ายแล้ว tiny น่าจะดีกว่านะฮะเพราะว่า EXP เดี๋ยวค่อยไปหาปงหาปั๊มเองก็ได้นะคนดูเพราะว่ามันก็มี item บง item boost ใช่ไหมนะครับผมว่า boost boost นะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถทั้งหมดเลยแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะและซึ่งข้อมูลนั้นมาจากช่องเอ่อ is
Welcome to a complete tutorial two
Wixo นะครับผมคุณดูฮะซึ่งเรามาดูกันฮะว่าความสามารถของเออทุก mutation นั้นเป็นยังไงบ้างครับ
Grow a Garden Mutation Update.
ผมเรามาดูกันเลยฮะและความสามารถของ
This is our Monkey.
shiny เลยก็คือเออเน้น boost EXP ไว้นั่นเองครับผมดูฮะก็เออสิบห้าทีจะเพิ่ม XP สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกเอ่อหนึ่งวินาทีนั่นเอง และต่อมาก็คือ Frozen Frozen นี้ก็คือทุกห้าทีจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ผลนั้นติดสถานะเอ่อแช่แข็งหรือ Frozen นั่นเอง Iron Skin ในยามใดที่มีคนขโมยผลของคุณแล้วก็จะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เอ่อคุณจะได้ผลไม้นั้นกลับคืนมาด้วยเช่นกันครับผมฮะก็ง่ายๆคือโดนขโมยแต่ว่าเราก็ได้ผลด้วยนะประมาณนั้นเลย และต่อมา Invested ขั้นกว่าของ shiny นั่นเองคูณ XP สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกเอ่อหนึ่งวินาทีนะครับผมมากกว่า shiny สองเท่า และต่อมาคือ Rainbow เพิ่มความสามารถของ passive ของสัตว์เลี้ยง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับผมก็ดูฮะถือว่าเยอะมาก และต่อมา Windy ทุก ห้า ทีจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เอ่อผลของเราติดสถานะไว้ซักนั่นเอง และต่อมาครับผมคือ Mega ทำให้สัตว์หิวไวขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะตัวใหญ่ครับผมฮะ และก็เอ่อคูณ EXP มากขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับผมต่อวินาทีนั่นเอง แต่ว่าของเรามัน สิบเปอร์เซ็นต์เนาะอันนี้น่าจะเอ่อมีการ nerf ลงมานั่นเอง และต่อมาคือ Tiny ครับผมคุณดูก็คือเอ่อสลับขั้วกับเมื่อกี้ครับผมฮะก็ตัวเล็กหิวช้ากว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอ่อ EXP เพิ่มน้อยลงกว่าเดิมประมาณเท่าหนึ่งนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์เอง และต่อมาช็อกนะครับผมคุณดูฮะในระหว่างที่มีอีเวนต์ฟ้าผ่าทุกห้าสิบห้าวิจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เออฟ้าจะผ่าฝนนั่นเองครับผมฮะก็ถือว่าดีมากแต่ว่ามันก็ต้องรอ เอ่อฟ้าผ่านะ และต่อมา golden ครับผมฮะก็เหมือน rainbow แต่ว่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนั่นเองครับผมฮะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าทุกครึ่งชั่วโมงนะครับผมฮะก็จะส่องแสงสว่างนะครับผมคนดูฮะ random ผลไม้ภายในสวนเร่งการเจริญเติบโตแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองครับผมฮะโคตรสุด และสุดท้ายครับผมคุณดูฮะ rare สดทุก หก ชั่วโมงนะครับผมฮะผลไม้ที่อยู่ใกล้เคียงจะเข้าสู่เอ่อ higher realm ทำให้มีโอกาสติดสถานะเอ่อ Dawnbound นั่นเองครับผมที่สามารถติดได้แค่ทานตะวันนะครับผมคุณดูฮะหากมี extended แล้วก็อาจทำให้ผลอื่นติดได้ด้วยเช่นกันนะครับผมอันนี้น่าสนใจก็ลองดูก็ได้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการเอ่ออัพในส่วนของตรงนี้ให้มันเต็มนะครับผมฮะอู้ตอนนี้ก็คือเอ่อมีไข่เพิ่มเข้ามาในตู้ครับก็เอ่อประมาณนั้นนะครับผมน่าจะเป็นไข่แหละเอาล่ะทีนี้ก็ทำการยัดเพิ่มนะก็เออตรงนี้ต้องใส่แค่นั้นเท่านั้นนะครับผมก็พืชแบบว่าตระกูลไดโนเสาร์ตระกูลล้านปีนั่นเองฮะพืชยุคโบราณเนาะทีนี้ก็ต้องมานั่งปลูกใหม่เสียเรื่อยฮะแล้วก็จำไม่ได้ว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับผมคุณดูปลูกมั่วเหลือเกินอะอย่างน้อยก็มี bone นี้ที่สามารถเออเก็บเกี่ยวได้เลยแล้วก็เหมือนว่าเออไอ้ bone bone blossom ก็ทำได้ด้วยด้วยใช่ไหมคุณดูฮะทำได้เช่นกันนะครับผมโอเคครับขออนุญาตเก็บแป๊บนะฮะคุณดูฮะเหมือนว่าจะเจอคนไทยในเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผมฮะอู้ต้นใหญ่มากเลยยังสุ่มไม่ได้เลยคนดูต้นนี้ใครสุ่มได้แล้วคอมเมนต์หน่อยซิว่ามันเท่า bone blossom หรือเปล่าสำหรับเอ่อฟอร์สไลท์นะครับผมเอาว่ะมาครับขออนุญาตยัดต่อแล้วกันตอนนี้ไข่ออกมาสองลูกนั่นเองฮะฮึบใส่ไปต่อครับโอเคอุ้ยเกือบถึงไปเก็บ bone เมื่อกี้น่าจะได้แล้วมั้งผมว่าน่าจะได้แล้วมั้งยัดเลยโอเคอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับผมทีนี้ก็ unlock craftable egg อีกอันหนึ่งนั่นเองเฮ้ยไม่มีสองไข่เลยเหรอวะคนดูอ่ะครับเราจะใกล้ครบแล้วมั้งตอนนี้คนดูฮะเพราะมันเริ่มกลายเป็นไดโนเสาร์แบบเห็นแล้วนะครับผมครูลินเฮ้ยเจอคุณครู <laughs> คุณครูเอาละฮะเก็บนี่ต่อเลยน่าจะครบแล้วมั้งน่าจะได้อีกอันหนึ่งนะมั้งคิดว่านะคิดว่านะครับผมในสวนครูลินมีอะไรหายไปไหมอุ้ยเล่นกับคุณครูน่ารักมากแต่ตอนนี้ก็ดึกๆแล้วทำไมคุณครูไม่บอก <laughs> นี่คุณครูคุณครูแต่งตัวงี้เหรอวะหายไปเยอะลูกศิษย์ขโมยแน่เลยว่ะเงาลายยัดต่อเลยโอเคเรียบร้อยยังไม่ถึงร้อยยี่สิบอีกเหรอวะอีบ้าเอ้ยผลละหมดแล้วนะครับผมก็ดูผมหมดแล้วนะเอาไงดีวะปลูกต่อปลูกเพิ่มดีกว่างั้นนะผมว่าเมล็ดใหม่ที่แพงสุดอาจจะพลิกเกมเราได้นะครับผมในนี้ไปครับขออนุญาตทำการซื้อแล้วก็กดข้ามแล้วกันนะไม่รู้ผมเป็นยังไงต้องเป็นไงด้วยได้มาแล้วครับสำหรับแกนวูคาเดียนั่นเองมาครับมาทำการปลูกกันเลยครับผมคุณดูเหมือนว่าตอนนี้เราเจอคนขโมยแล้วนะเมื่อไหร่มันจะโตวะแต่ว่าเอ่อต้นมันดูใหญ่ก็ไม่รู้ว่ะคุณดูต้นดูใหญ่ไงก็ไม่รู้นะครับผมอย่าบอกนะว่าขโมยของครูว่าแล้วคุณวะเด็กเวรขโมยของครู <laughs> เกมนี้ใครเล่นกับครูบ้างก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับผมเห็นเห็นว่าเกมนี้ผู้ใหญ่เล่นเยอะนะครับผมใช่ไหมเล่นเยอะมากแบบเด็กๆเล่นกับลูกศิษย์คุณครูเล่นกับลูกศิษย์อะไรเงี้ยนะครับผมก็น่ารักมากใช่แล้ว <laughs> มันขโมยจริงด้วยนะอาโต้ยขอก็ได้เสียดายตังค์ครูลินคนใต้ครับผมฮะเด็กใต้แน่นอนเขาว่าอาโต้ยนี่คุณดูฮะอาโต้ยโอ้ยขโมยไม่ดีนะมินนี่เชื่อฟังคุณครูด้วยเข้าใจไหมขโมยส่วนคุณครูครูไม่โกรธแน่นอนแต่มินนี่โดนหักคะแนนแน่นอนครับเทอมนี้มินนี่โดนหักแน่นอน <laughs> กูว่านะมินนี่ขโมยของครูกูขออนุญาตหักคะแนนนะผมขี้เกียจรอแล้วคุณดูฮะขอโทษนะครับคุณครูขอโทษนะครับครูลินผมจำเป็น ผมต้องขโมยคุณคือน้องๆอย่าฟ้องครูลินนะใครรู้จักครูลินอย่าฟ้องครูลินนะครับผมผมขโมยผมขโมยมาแล้วผมต้องใส่แล้วคนดูฮะไปครับอืบผมต้องไปถ่ายที่ Steal Brainrot ต่อเพราะงั้นเราจะมีเวลาแล้วนะครับผมคนดูรอไม่ได้ครับอูยังไม่เต็มอีกอีบ้าเอ้ย Steal Brainrot กำลังอัปเดตครับคนดูครับต้องรีบครับอันนี้ละกันนะคิดว่าน้ำหนักก็จะเยอะนะครับผมเออเอ้ยอันนี้ดีกว่านี่เยอะกว่าครับผมสองพันล้านคูลินขอโทษนะครับผมจำเป็นครับคูลินผมต้องเอาชัวร์คูลินมาแล้วคนดูครับอย่าฟ้องคูลินนะครับผมเอามาอย่าฟ้องคูลินนะครับทีนี้แหละยัดเลยแล้วกันฮึบ โอเคครับเวลตันแล้วครับผม max level แล้วว่ะก็ขอโทษนะครับคูลินผมจำเป็นผมจำเป็นก็สำหรับไข่ก็มานี่คุณดูว่าเป็นไข่ primal แล้วก็ไข่เอ่อไดโนเสาร์นั่นเองครับผมอ่ะโอเคซึ่งเราสามารถ craft ได้แล้วนะครับผมไม่ต้องเอ่อไปหาฟักจากตรงนั้นอย่างเดียวแล้วเนาะมาทีนี้เรามาลองดูเวลากันแล้วก็ของข้างในกันว่าจะมีโบนัสอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับผมโอเคขอยัดใส่เล็กก่อนแล้วกันนะอ่ารอเวลาครับเท่าไหร่ครับผมโอเคยี่สิบสี่นาทีโดยประมาณนั่นเองครับผมก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะฮะเดี๋ยวขอแต่ไปตอนที่เออไข่อันนี้เสร็จเลยแล้วกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างเนาะโอเคมาต่อกันเลยครับผมก็คือได้มาทั้งหมดสี่อันแล้วก็เป็นไข่ primal ด้วยอุ้ยเจ๋งนะครับผมระดับ primal เลย <laughs> ไม่ต้องครับครับผมฮะใส่ยัดตรงนี้เอาแล้วกันเร็วไวด้วยประเด็นอะไรยี่สิบสี่นาทีเองครับผมทีนี้แหละขออนุญาตนั่งฟักทั้งวันทั้งคืนแล้ววันนี้นะครับเงาว่าเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะก็หวังว่าคงที่จะเป็นข้อมูลให้ทุกคนดูได้ตอนนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ